สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ ด้านจังหวัดศรีสะเกษค่ะ มอบเงินและสิ่งของพระราชทานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยอำเภอวังหินค่ะ เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่ นาฬิกาค่ะ ที่บริเวณบ้านเลขที่ เก้าสิบสาม บ้านหนองตาพรมหมู่ที่ สอง ตำบลวังหิน อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ นายวิชัยตั้งคำเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ รองประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีมอบเงินและสิ่งของพระราชทานของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยอำเภอวังหิน โดยมีนายบุญประสงค์นวลสายหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษในฐานะกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการฝ่ายบรรเทาทุกข์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดศรีสะเกษและนายอนุสรณ์แสงกล้าในอำเภอวังหินหัวหน้าส่วนราชการอำเภอวังหินและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับและร่วมมอบสิ่งของพระราชทาน มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยอำเภอวังหินเนื่องด้วยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึงวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สองนาฬิกาสามสิบนาทีได้เกิดอัคคีภัยบริเวณบ้านหนองตาพรมหมู่ที่สอง ตำบลวังหิน อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษทำให้ที่อยู่อาศัยรวมถึงทรัพย์สินอื่นๆได้รับความเสียหายด้วยโดยได้รับความเสียหายทั้งหลังจำนวนหนึ่งหลัง บ้านเลขที่ เก้าสิบสาม มูลค่าความเสียหาย หกแสนสี่พัน บาท และเสียหายบางส่วนหนึ่งหลัง บ้านเลขที่ เก้าสิบสี่ มูลค่าความเสียหาย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ราษฎรได้รับความเดือดร้อน สองครัวเรือน ห้า คน เป็นบ้านที่ได้รับความเสียหายทั้งหลัง เป็นบ้านของนายพุ้ยดวนใหญ่ อายุ หกสิบแปด ปี ประกอบอาชีพเกษตรกรรม รายได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน และที่ได้รับความเสียหายบางส่วนเป็นบ้านของนางละไม ชาญชิด อายุ เจ็ดสิบสอง ปี ประกอบอาชีพเกษตรกรรม รายได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน และในวันนี้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดศรีสะเกษได้อนุมัติเงินในการจัดซื้อสิ่งของดำรงชีพเบื้องต้นเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในครั้งนี้และมีหน่วยงานให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยดังนี้ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยบ้านเสียหายทั้งหลังจำนวน ห้าพัน บาท และบ้านเสียหายบางส่วนจำนวน สองพัน บาท พร้อมสิ่งของ ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดศรีสะเกษมอบสิ่งของช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยทั้งสองหลัง สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษมอบเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้ประสบปัญหาทางสังคมกรณีฉุกเฉินแก่ผู้ประสบภัยบ้านเสียหายทั้งหลังจำนวน ห้าพัน บาท และบ้านเสียหายบางส่วนจำนวน สองพัน บาท และสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษมอบสิ่งของสำรองจ่ายเครื่องนุ่มห่มด้วย ทั้งนี้เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นต่อไปค่ะ